เตรียมแกะกรอบพระหลวงปู่เผือก รุ่นแรกปี 2510 หลวงปู่เผือกขี่สิงห์นะครับ ผมซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับผมนี่ครับครีมแกะกรอบพระนะครับ ก็เดี๋ยวมาได้รับชมกันดูนะครับ หนังไม่เหนียวอย่ามาเที่ยววัดสาลิโขนะครับ เบอร์หนึ่งของจังหวัดนนทบุรีก็ต้องวัดสาลิโขหลวงปู่เผือกครับ รุ่นแรกนะขี่สิงห์ครับผม เนื้อทองแดงนะเพื่อนๆนะ แดงเพลิงสวยๆนี่ด้านหน้านะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ ครีมในการแกะกรอบนะเพื่อนๆ ผมจะได้เตรียมตัวแล้วก็ <coughs> ถ่ายให้กับ แวดวงพระเครื่องได้รับชมรับฟังกันนะครับเพื่อนๆนี่อุปกรณ์ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆนี่ นี่ก็หลวงปู่เผือก ตอนนี้อยู่ในกรอบนะ กรอบเลี่ยมโบราณกรอบแบบคลาสสิกสมัยก่อนเลยครับนี่ หลวงปู่เผือกนะในนี้ด้านหน้านะ แดงเพลิงเลยสวยๆนะเพื่อนๆนะ อักขระยันต์เต็มเหรียญนะเพื่อนๆผมเตรียมครีมเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หลวงปู่เผือกรุ่นแรก มารับชมรับฟังกันนะเพื่อนๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้ผมอยากให้เพื่อนๆมาเช่า อยากให้ หลวงปู่เผือกเนี่ยอยู่ในมือของคนทั่วๆไปผมไม่อยากให้อยู่ในมือเซียนนะพออยู่ในมือเซียนแล้วก็ เดี๋ยวจะ ราคาสูง พอเซียนถือไปเนี่ยเซียนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยพอเขาเหมือนเขา สมมุติว่าเขา ได้จากผมไปเนี่ยเขาซื้อจากผมไปเนี่ยก็ ปุ๊บ ราคาเท่านี้นะเขาไปปรับราคาโอ้โห หลายล้านเลยอย่างเงี้ยเพราะมีอยู่เหรียญเดียวแล้วเพื่อนๆเหลืออยู่เหรียญเดียวแล้วหลวงปู่เผือกเนี่ย ไอ้ที่ผมเห็นนะ หน้าตาอย่างนี้นะขี่สิงอย่างนี้นะเพื่อนๆมีอยู่เหรียญเดียว ก็ปี 2510 ตอนนั้นช่วงนั้นนะไม่มีใครคิดหรอกว่า พระเครื่องจะมีราคาขึ้นมาแบบนี้เขาก็ไปเช่ามา แล้วก็เช่ามาปุ๊บเขาก็มาเก็บแล้วมาตั้งไว้บนหิ้งพระอย่างเงี้ยเพื่อน นี่ด้านหลังนะเพื่อนๆนะ แล้วตอนนี้มันมีราคาขึ้นมาแล้วพอมีราคาตอนเนี้ย ก็เหลืออยู่เหรียญเดียวอย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนรูปโมนาลิซารูปโมนาลิซา800 ล้านเหรียญสหรัฐ หลวงปู่เผือกมีเหรียญเดียวแล้วจะไม่ถึงได้ยังไงเพื่อน ประเทศไทย มีอยู่สองอย่างมันมวยไทย กับพระเครื่องที่จะขายได้อยู่ที่มีราคาอยู่นะเพื่อนๆนะนอกนั้นอย่างอื่นไม่มีราคาแล้ว ประเทศไทยเนี่ยก็คือประเพณีวัฒนธรรมของเราเลยนะก็คือพระเครื่อง ประเทศอื่นนะสู้บ้านเราไม่ได้เลยพระเครื่องเนี่ยเครื่องรางของขลังเนี่ยสู้บ้านเราไม่ได้ นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทัก inbox มาดูว่าถามว่าผมปล่อยเนี่ยราคาเท่าไหร่ จริงๆผมไม่อยากให้อยู่ในมือเซียนแต่ถ้าเพื่อนๆช้าปุ๊บผมส่งไปให้เซียนอย่างเงี้ย แล้วเซียนพระแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบปุ๊บ เขาก็ได้ไปอยู่ในมือเขาแล้วเรียบร้อยลูกเขา อยู่อย่างเงี้ย ต่อไปลูกเขาก็มาบริหาร ตอนเนี้ยเขาซื้อเก็บไว้หมดแล้วรุ่นหนึ่ง ใช่ไหมเพื่อนๆจริงๆอะผมอยากให้ไปอยู่ในมือบุคคลทั่วๆไปเช่น นักธุรกิจอย่างเงี้ยนักธุรกิจที่มี เงินเหลือเฟืออยู่แล้วเนี่ย คุณแบบว่าคุณใช้ก็ใช้ไม่หมดแล้วฮะ คุณมาเช่ามาซื้อพระมาเช่าพระดีกว่า พระรุ่นแรกเนี่ยถ้าคุณเก็บแล้วคุณห้อยคอเนี่ยคุณเดินไปไหนเนี่ย ควักมาจากคอเนี่ยโอ้โห ให้เพื่อนๆชมบารมีหน่อย หลวงปู่เผือกเนี่ยไม่มีแล้วเพื่อนๆมีอยู่เหรียญเดียว หมดนี้ก็หมดแล้ว แล้วในโลกออนไลน์ก็ไม่มีมีอยู่เหรียญเดียวแล้วเพื่อนๆไม่มีแล้ว ผมกล้าพนันได้เลยเพราะผมนั่งดูอยู่เนี่ยเป็นปีแล้วนะผมยังไม่เห็นเลยนะ ยังไม่เห็นใครโชว์ออกมาเลยนะเพื่อนๆตอนเนี้ย ก็มีผมอยู่เนี่ยคนเดียวแล้วถ้าไปอยู่ในมือเซียนเนี่ยผมเสียดายเลยอะ แล้วถ้าผมส่งไปเซียนบอกว่าเท่าไหร่เอาอีกละ จริงๆผมอยากให้อยู่ในมือชาวบ้านนี่แหละมือบุคคลทั่วไปนี่แหละ เช่นนักการเมือง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย หรือ นักธุรกิจ เนี่ย ที่มีกำลังอยู่แล้วก็เงินเหลือเฟือแล้วก็มาเช่าพระดีกว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ เราจะได้แบบว่ายังไง หน้าที่การงาน เจริญเติบโตแล้วไม่มีใครที่จะ เข้ามาขัดขวางคุณได้ในเส้นทางนี้ คุณต้องเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมฮะเส้นทางข้าราชการคุณต้องเป็นเบอร์หนึ่งถ้าคุณเป็นตำรวจคุณก็เป็นเบอร์หนึ่ง รายได้ก็คือเบอร์หนึ่ง ของตำรวจรายได้เบอร์หนึ่งของทหารอำนาจบารมีทางด้านทหารคุณก็จะได้ไป ทางด้านธุรกิจคุณก็เป็นเบอร์หนึ่งถ้าคุณ แขวนหลวงปู่เผือกนะคุณมีหลวงปู่คุณเป็นเบอร์หนึ่งไม่มีใครสู้คุณได้ในทางธุรกิจ แพ้พ่ายหมด ใครจะมาต่อกรกับคุณในทางธุรกิจ ในทางทหาร คุณก็คือเบอร์หนึ่ง ตำรวจคุณก็คือเบอร์หนึ่ง ข้าราชการ สี่เท่าไหร่ข้าราชการเบอร์หนึ่งก็จะเป็นมหาดไทยไหม อยู่ในกระทรวงมหาดไทยคุณก็เป็นเบอร์หนึ่ง ไม่มีใครจะมาทำคุณ รุ่นแรกก็อยู่ที่มือคุณไงแต่นี่คุณก็ไปเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนอะไรสวยเห็นนะฮะนี่คมชัดเพื่อน นี่ผมเตรียมแกะกรอบว่าอ่ะให้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วว่าโอเค หน้าตาเป็นยังไงนะเดี๋ยวรอชมเพราะว่าเดี๋ยวว่าผมส่งไปให้เซียนพระเงี้ยเซียนพระขอเอาแกะกรอบหน่อยอ่ะผมก็ต้องแกะผมก็ซื้อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเนี่ยนะผมก็ถ่ายตั้งไว้นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทักแชทกันมาก่อนที่ผมจะส่งไปหาเซียนนะเนี่ย ว่าผมก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าว่าโอเคท่านใด อะไรอย่างเงี้ยก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองอ่ะผมว่าน่าจะเก็บไว้ คุณเก็บไว้ให้ลูกให้หลานคุณอีกได้อีก มีคาถาอาคม อยู่ในก็ อักขระ คุณดูยันเต็มเหรียญเลย แล้วขี่สิงห์ขี่สิงห์นี่ก็คือมหาดไทยนะเพื่อนๆมหาดไทยเนี่ยสิงห์นี่คือมหาดไทยนะ สิงห์นี่ก็คือมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยนะเพื่อนๆสิงห์เนี่ย ขี่สิงห์เนี่ยความหมายดีมากนะ ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยสิงห์ก็คือสิงโตเจ้าป่า ใช่ไหมเพื่อนๆเจ้าป่า สิงห์นี่อยู่เฉยๆก็ คนก็เกรงขามแล้ว ความหมายของสิงโตนะเพื่อนๆสิงโตสิง ความแล้วก็ขี่สิงอีก หลวงปู่เผือกมีพระมีสิงโตแล้วมีอักขระยันเต็ม ผมอยากให้แบบว่าให้กับบุคคลทั่วไปอ่ะบุคคลทั่วไปนี่ก็คือทหารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทหารชั้นผู้ใหญ่ นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต้องมีไว้ แล้วก็นักธุรกิจ ชั้นผู้ใหญ่ก็คือแบบมีโครงการเป็นระดับหมื่นล้านพันล้านแสนล้านอย่างเงี้ย ถ้าคุณเอาไปเก็บไว้ก็ ทวีคูณ ขึ้นไป ใช่ไหมฮะ เป็นทหารก็อำนาจบารมีทวีคูณขึ้นไปเป็นตำรวจก็ ลาภยศ เงินทองไหลมาเทมา ใส่กรอบทองฝังเพชรนี่ได้เลยมัน เนี่ยลองดู นี่ก็เป็นบุญตานะเดี๋ยวผมก็จะรอคนสักหน่อยหนึ่งว่ายังจะยังไง จะได้แกะกรอบกันดูว่าพิสูจน์กันดูว่า จะขลังขนาดไหนนะเพื่อนๆนะ ผมก็นี่แบบโอ้โหถ่ายรูปซื้อครีมซื้ออะไรก็โอ้โห ก็ลงทุนกันพอสมควรอยู่แล้ว เบอร์หนึ่งของนนทบุรีนะเพื่อนๆเบอร์หนึ่งของนนทบุรีนี่ ตี๋ใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะตี๋ใหญ่อยู่วัดเขมานะเพื่อนๆนะประวัติของตี๋ใหญ่เนี่ยที่เขามาพักเนี่ยมาพักอยู่วัดเขมา หลวงปู่เผือกก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่หลวงปู่เผือกนี่อยู่ปากเกร็ด ตี๋ใหญ่อยู่เขมาเขมานนทบุรีแล้วตี๋ใหญ่ ที่เขามาปล้นนะเขาอยู่ใกล้ๆเพื่อน นนทบุรี ประชาชื่นเนี่ยคลองปากปลาประชาชื่น ถนนประชาชื่น กั้นระหว่างนนทบุรีกับกรุงเทพ ก็ที่มาปล้นกันไงวัด ในหนังก็มีในหนังตอนปล้นก็มีนะปล้นตรงเนี้ยตอนสมัยสอนรามเนาะ มีตรงวัดเขมาก็มีตำรวจล้อมกัน 300-400 คนก็จับไม่ได้ ก็นี่แหละเพื่อนๆก็อย่างนี้แหละเนี่ย ก็มีหลวงปู่เผือกอยู่ไง ขี่สิงห์อยู่ก็ ตี๋ใหญ่เลยรอดก็หลวงปู่เผือก ก้านมะละกอ ได้มาจากหลวงปู่เผือกนะเพื่อนๆตี๋ใหญ่อะที่ได้มาก้านมะละกอมาจากหลวงปู่เผือกนะหลวงปู่เผือกเขาสอนนะ ลองดูเชื่อมโยงกับตี๋ใหญ่หมดเลยเนี่ยหลวงปู่เผือกอะสมัยนั้นเพราะตี๋ใหญ่ก็อยู่ตรงนั้นอยู่วัดเขมาอยู่แถวๆนั้นแหละ ตี๋ใหญ่เขาพักอยู่แถวๆนนทบุรี ที่ขึ้นมากรุงเทพก็คือนนทบุรี ตี๋ใหญ่เขาไม่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพหรอกเขาจะอยู่รอบๆข้างนอก เพราะว่าบ้านเขาประเพณี วัฒนธรรมของเขาก็อยู่ต่างจังหวัดเขาก็ไม่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ โอเคนะเพื่อนๆนะแค่นี้ก่อนก็แล้วกันขอบคุณที่รับชมรับฟังนะเพื่อนๆนะ นี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะเพื่อนๆนะโอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามด้วยนะครับ